เริ่มต้นเดือนใหม่ด้วยความอารีที่มีความอับอยู่ในดวงใจ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องโอมี่เจเคกันด้วยนะครับ และในตอนนี้ท่านอยู่ในรายการพี่เรื้อนรีวิว เป็นรายการใหม่ที่ผมจะทำการรีวิวความอับในการสุ่มของชิ้นใหม่ รายการนี้เป็นรายการใหม่ผิดพลาดประการใดขอโทษทุกคนไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ กรุณาลดเสียงก่อนรับชมคลิปกันด้วยนะครับ และสำหรับเด็กกระโปรงกี้ Skibidi Toilet ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี อย่าลืมใช้หัวสมองก่อนรับชมคลิปกันด้วยนะครับ ทุกอย่างภายในคลิปเป็นเพียงแค่คอนเทนต์ดูเพื่อความสนุกและไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะครับเด็กๆ เริ่มต้นวันที่สดใสด้วยการกดเข้าร้านค้าไปหนึ่งที เอาดี นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย ในตอนนี้เราก็ต้องหาของช็อปก่อนละกันนะครับ เอาดีพี่ชายใหญ่ นี่มัน MP5 skin ใหม่ที่โคตรจะแบบโคตรโคตรกากในวันนี้เราก็น่าจะได้แค่รีวิว MP5 ใหม่แล้วก็สิทธิ์ขั้นสูงนะครับ มาเริ่มกันที่ปืน MP5 ดีน่ากาดำส่วน stat ของปืนนี้ก็บวกแม่นยำ2บวก magazine 1แล้วก็ลดความเร็วในการ reload 1นะครับ เปิดแจกกันด้วยการเลือกของ 2 ชิ้นที่ไม่ต้องการ หลังจากนั้นก็กดยืนยันไปได้ หลังจากที่กดยืนยันแล้วก็ไปเริ่มสุ่มของกันเลยดีกว่านะครับ ครั้งแรกจัดไปเบาๆ9เพชร ดวงผมนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย
เรายิ้มอยู่ นี่มันอะไรกัน บัดซบนี่เราหยุดยิ้มไม่ได้
มาต่อกันที่สิทธิ์ขั้นสูงประจำเดือนกันยายนกันดีกว่านะครับระดับเฮียจัดไปพรีเมียมพัทแบบเบาๆนะครับ ส่วนชุดสิทธิ์ขั้นสูงประจำเดือนกันยายนนี่ผมมองว่า นี่มันอะไรกันวะเนี่ยไหนลองใส่ แต่ถ้าลองเอาชุดเต็มบวกกับ skin ปืนที่สุ่มมาก่อนหน้าก็อาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับ
Surprise?
เอาเป็นว่าในวันนี้ผมจะใช้ชุดอีป้าในไปสุ่มแชทโลกกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคนในแชทโลกจะรู้สึกเอ๋อกันหรือเปล่า เปิดรายการแป๊บ และในวันนี้ผมได้สุ่มแชทโลกเข้ามาเจอเด็กกระโปกี้ Skibidi Toilet เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าผมจะสามารถปั่น
ไอเด็กนี่ได้ยังไง
กดแม่กดแม่ อย่าตา เดียมึงเข้า มึงคาลงคา
ที่ผมอยากจะรู้ว่าคุณน้องบ่นอะไรนักหนา
อย่าสู้รักกันมาตั้งแค้นราชานะ ไอ้ไอ้ไอ้มาอยู่
กวนตีนขมับแม่ง
เข้าเกมมาไม่ทันไรก็รู้ซึ้งถึงเกมดี เสียงเด็กกระโปกี้ที่หายไปจึงทำให้ผมต้องรีเกม ลืมบอกว่าเกมนี้ได้ map เกาะสวรรค์นะครับ พอเข้ามาเหมือนทีมจะรู้งานก็เลยพาผมมาโดดที่เมืองพีเฉย แบบนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ารูปปากหวานเจี๊ยบแน่แม่มณี ประเด็นคือมันพาผมโดดไม่ถึงซะด้วย ผมเลยจำใจต้องมาโดดที่ข้างๆเมือง พอลงถึงพื้นผมก็วิ่งฟาร์มของตามปกติ แต่ถ้าว่ามันมีอย่างหนึ่งผิดปกติไป
มึงจะมาแย่งกูฟาร์มหาพ่อมึงเหรอไอเด็ก
หลังจากที่ฟาร์มเสร็จแล้วก็ต้องวิ่งไปหาคนใช่ไหมครับ เพราะว่าในเกมนี้เราต้องแบกเด็ก
พี่ก็ยิงจังเลย
จังหวะนี้โดนสะกิดเล็บผมจงวิ่งกับตลบเข้าบ้าน
ไม่รู้ว่าพวกมันจะยิงทำเลยตั้งหนา
พอตั้งหลักได้แล้วเราก็ต้องวิ่งอ้อมโลกไปช่วยเด็กกับโป๊กี้
ขอของหน่อย
เหมือนว่าเด็กกับโป๊กี้มันจะโดนสะกิดแล้วก็ต้องวิ่งเข้าไปช่วย รอหน่อยนะน้องชายพี่ skill ชุบพี่ก็มี
มึงอะ
ฮะอะไรมึงว่าอะไรนะว่าอะไรนะทำไมอ่ะทำไมมาดิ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 ก็มาดิมาดิ
แม่งตายบักอันอีเบอร์หนึ่ง แม่งตาย แม่งตาย แม่งตายเบอร์
เดี๋ยวไอเด็กกระโปงกี้มันจะมีอาการเราก็ต้องวิ่งเข้ามาชุบก่อนนะครับ อันนี้ผมก็งงกับตอนเล่นเหมือนกันนะครับวันนี้ผมมารีวิวชุดกับ MP5 ใหม่แต่ทำไมกูไม่เก็บ
แกไม่รอดแน่
หมดตีขี้ระเบิด
ในขณะที่ผมยืนฟาร์มของแบบชิลๆจู่ๆก็มีตัววิ่งเข้ามาเปิดผมทั้งที่ผมยังไม่ได้ตั้งตัวโดนเปิดมา2เม็ดเลือดหายไปเกือบหมดจังหวะนี้แล้วก็ต้องหนีก่อนนะครับระหว่างที่ผมหนีด้วยความหวังดีของเด็กกระโปกี้น้องได้วิ่งเข้ามาช่วยผมยิงแต่ผมก็ต้องหนีมาพันยาก่อน
พี่
แล้วมึงจะเรียกทำกันเลยหนากลัวลืมชื่อกูหรือไง
ในระหว่างที่ผมกำลังยืน act อยู่จู่ๆเบบี้คาร์บอนก็สะกิดหลังผม จึงทำให้ผมไม่มีทางเลือกผมเลยส่งเบบี้คาร์บอนลงไปคุยกับฟุตบาท
พี่
กว่าจะยิงโดนสมาร์ทโฟนกูเกือบบิน หลับสองสมองกลวง สมชื่อดีนะช้าไก่อ่อนพ่อมึง
พี่ พี่โลกเลยพี่ พี่ผมไม่ได้เก็บ
แล้วคุณน้องจะหิวของหาพ่อมึงเหรอ
พี่ช่วยผมด้วยมีคน
เป็นอะไรอะนะแบนจะร้องไห้เยอะหรอจะให้เขาเรียกแม่ให้ตัวเองอะเปล่าอะ
มาถึงกันในช็อตที่เราต้องรีวิว MP5 กันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูช็อตนี้กันนะครับว่า skin ปืน MP5 จะมีประโยชน์มากแค่ไหน ปืนกากไหนๆเราก็ได้สมองแตกกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเด็กกระโปกี้สกิบิดี้คาร์บอนเล่นกันดีกว่านะครับมาดูกันว่าไอเด็กนี่จะเล่นหรือเปล่า ในช็อตนี้เด็กกระโปกี้เบบี้คาร์บอนได้กระโดดขึ้นกล่องมา เจอไฮยีน่าใส่วิกล้อมไอวอลอยู่ในตู้ ในช็อตนี้เด็กกระโปกี้เบบี้คาร์บอนตัดสินใจมาแล้ว
ชุบกูเฉยเลย
ผมเกิดลุกมาใหม่ด้วยแรงแขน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 หลังจากนั้นก็เรียกลงที่เดิมโดบของเสร็จสับก็กะจะวิ่งเข้าไปช่วยเพื่อน วิ่งมาถึงเปิดบูธไปไม่โดนกระโดดข้ามกล่องมาเอา MP5 รูดเข้าไป1ชุดแล้วได้สตามเข้าไปพอเข้ามาถึงไม่รู้จะยิงตัวไหนก็เลยสับเป็นหมูล่วงไป1ตัวเพราะว่าในวันนี้เรามาพร้อมกับปืน MP5 นะครับ
กูถามจริงๆเถอะนี่ damage หรือลมตดวะไอ้ ปืนเนี่ยถ้ามึงไม่ใช้มึงก็เอายัดรูทวารมึงไปเถอะไอ้เด็ก
แต่ก็ยังไม่จบนะครับเรายังเหลือตัวแบกในทีมเราที่เราสุ่มแชทโลกมาอยู่1คนนะครับไปดูกันนะครับว่าน้องจะสามารถเล่นได้โหดแค่ไหนจะแบกเราได้หรือเปล่านะครับ
กูถามจริงเถอะนี่คนหรือเล่นวะแม่งโง่ชิบหาย
และในเกมนี้เราจบไปด้วยอันดับ 6 นะครับผมทำได้ไป8 kill damage 3,700 นะครับส่วนเพื่อนที่เหลือก็
โง่ชิบหายเลยทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยอีก
จบแล้วก็จบไปนะครับเดี๋ยวเกมหน้าผมจะตั้งใจแบกเนาะ เอ้าหายไปไหนอะเดี๋ยวคลิปนี้จะสั้นเกินไปงั้นผมขอกด 1-4 อีกสักเกมแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าอาการหัวร้อน
หลังจากที่เจอทีมหัว
จะเป็นยังไงนะครับและในเกมนี้ก็อยู่กันใน map เกาะสวรรค์อีกเช่นเคย map หัวในเกมนี้มากับสกายวิงอาแปะเลือกลงที่ Peak อีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ลงถึงพื้นปืนแรกที่ผมได้ก็เป็นแม็กซิบนะครับหลังจากที่จับปืนได้ตัวแรกที่ผมเจอก็เป็นพวกสไปเดอร์แมนนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะขึ้นไปหามึงเหรอ
ผมวิ่งวนตรงนี้อยู่นานนะครับเพราะว่าได้ยินเสียงตัวไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสู้อยู่กับคนหรือผีมึงสิงอยู่ในกำแพงหรือเปล่าหลังจากวนอยู่นั้นก็มาเจอลูกอีหลอยนะครับผมนั่งหลอยชาวบ้านชาวช่องเขาผมก็เลยทำการตบสั่งสอนลงไปนะครับ นั่งฟาร์มของลูกเจ๊หลอยเจอผีก้องก่อยกระโดดใส่หางดิกๆผมเลยทำการ sky kick ส่งมันกลับบ้านเก่าดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามมันจะแค้นแขนแค้นแค้นแขนผมมากและสิ่งเดียวที่ผมทำได้ในตอนนี้ก็น่าจะเป็นผีเฝ้าวงกตเพราะว่าถ้าพวกมึงไม่สลดพวกมึงก็ไปยืนหดอยู่หน้าล็อบบี้นะครับสมทวยอะไรสมอมี
แต่กูว่ามึงสมองตันมากกว่าว่ะไอ้โง่ชิบ
ดูจากการละเล่นของฝั่งตรงข้ามก็ดูเหมือนว่าในเกมนี้มันจะแค้นผมมากๆเลยนะครับไม่ปล่อยให้ผมไปไหนเลยผมก็เลยเป็นผีเฝ้าวงกตแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆส่วนอีป้าด้าน
นี่ก็เป็นอะไรแม่งหนีอย่างเดียวเลย
ผมรู้สึกทนไม่ไหวผมเลยตัดสินใจกระโดดเข้ามาปาดอีป้านี่แต่เหมือนว่าป้านี่ก็มีฝีมืออยู่บ้างนะครับกระโดดม้วนโคโน่ใส่กับผมหลังจากนั้นผมก็วิ่งจุ้งมาดักเหลี่ยมใหม่นะครับอีป้าพยายามจะวิ่งปาดผมด้วยความที่ทนกลิ่นเปรี้ยวของตัวป้าไม่ไหวผมทำการฉีดโรลออนไปหนึ่งปื้ดเป็นลมลงไปกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าป้าไม่เคยอาบน้ำเลยดูเหมือนว่าแก๊งผู้สูงอายุจะไม่ยอมนะครับผมเข้ามารุมกระทืบผมเฉยไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพวกป้าเขาแค้นแขนแค้นแค้นแขนผมมาจากชาติปางไหนหลังปิดป้าตัวนี้ไปแล้วผมก็คิดว่ามันจะจบแล้วนะครับแต่สุดท้ายมันก็ยังไม่จบเพราะว่าพวกป้าตีนี้เขายังส่งเบบี้คาร์บอนมาเจอผมในช็อตแรกวิ่งสวนกันเป็นเพื่อนผมดันออกมานะครับผมแล้วก็ปาดไปยังไม่โดนนะครับแต่เหมือนว่าป้าข้างหน้าจะมีปืนนะครับผมแต่ไม่มีสมองนะครับผมวิ่งงง หลังจากที่ส่งตี้ป้าๆไปยืนกินมาม่าอยู่หน้าล็อบบี้แล้วผมก็ขออนุญาต act หน่อยเลยกันนะครับและในที่สุดผมก็หลุดพ้นจากพันธนาการกับการได้เป็นผีเฝ้าวงกตตั้งแต่ต้นเกมผมได้ทำการวิ่งฟาร์มของเพื่อหา MP5 ต่อไปเรื่อยๆแต่จะหายังไงผมก็หาไม่เจอสักทีจนผมต้องตัดสินใจวิ่งออกเมืองผมวิ่งลงมาถึงบิมาสกิแล้วผมเจอตัวอยู่ข้างหน้าแต่เหมือนว่าระยะมันจะไกลเกินไปนะครับผมก็เลยวิ่งเข้ามาขอยิงใกล้ๆแบบเน้นๆ เอ้า MP5 กูอะเอาไปหนึ่งรายงานข้อหาขัดขวางการรีวิว พวกมึงว่ามันได้ยินกูปะวะทุกวันนี้เล่นเกมกูชักจะหลอนขึ้นทุกวัน พูดคุยท้ายคลิปในวันนี้ขอเสนอเหตุผลที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่ากูขี้เกียจนะครับตรงๆเลยแค่นั้น แต่ในตอนนี้ผมก็กลับมาทำแล้วนะครับเพราะว่าผมทนเสียงเรียกร้องของกระแสของความหล่อของผมไม่ไหวนะครับ เอาดีเลยมาตอนนี้ก็กลับมาทำคลิปแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับในตอนนี้ผมเปิดเล่นกับคนดูแล้วก็ดัน rank กับคนดูใน stream อยู่นะครับเป้าหมายในซีซั่นนี้ก็อยากจะดัน Grand ไปกับคนดูนะครับสำหรับใครที่ขาเยลลี่เล่นควายๆก็สามารถมาเล่นกับผมใน stream ได้นะครับผมรับแบกควายอยู่นะครับหยอกเล่นนะครับพี่ชายใหญ่เอาตรงๆเลยนะครับใครมีเงินก็เอามาให้กูบ้างนะครับผมที่ stream นะครับ
กูหิวเงินจบไหม
<laughs>